สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆหลายๆช่องคงจะมีคนที่เป็นเหมือนกันว่าสถานะความคิดเห็นมันปิดอยู่เนาะฟีเจอร์ความคิดเห็นมันปิดอยู่ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำแก้ไขนะครับง่ายๆผ่านมือถือ ก็ก่อนอื่นก็กดเข้าไปตรง YouTube Studio นะครับ จิ้มเข้าไปเลย อ่ะมันก็จะโชว์ช่องของเราขึ้นมาเนาะ แล้วก็เลื่อนลงไปที่คลิปนะครับ คลิปวิดีโอที่มันปิดอยู่ เหมือนอย่างตัวอย่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจิ้มขึ้นมา อ่าลองกดเล่นดูนะครับ เดี๋ยวจะกดเล่นให้ดูนะ กดเล่นเข้ามาปึ๊บ
ช็อปที่บิ๊กซี
อาจจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ
ของสด ของดี ถูกจ้าเฮล่าคอนเฟิร์ม
ความคิดเห็นมันปิดอยู่นะครับ ฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่ เดี๋ยวเราจะไปแก้ไข เดี๋ยวกลับมาก่อน อ่าวิธีแก้ไขก็คือเข้าไปในรูปดินสอนะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปตรงรูปดินสอ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้กดที่คำว่าการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปเลย จะเห็นว่าตรงช่องความคิดเห็นนะครับ มันปิดอยู่นะครับ ตรงนี้ อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นมันเป็นสีเทา เราก็กดลงไปให้มันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็กดบันทึกนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้หรือยัง เดี๋ยวกดเล่นอีกที อ่า ตรงช่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย ช่องของใครเป็นอยู่ก็ลองทำตามกันดูนะครับเพื่อนๆ